โอเควันนี้วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีซื้อซื้อบ้านดีกว่าเช่าบ้านยังไง
ซื้อบ้านดีกว่าเช่าบ้านยังไงก็แทนที่จะเอาเงินไปโยนทิ้งอย่างอ่ะสมมติเราเช่าบ้าน
ฮะ อืม
week ละห้าร้อยใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ห้าร้อยลองคูณสิบคูณเท่าไหร่หนึ่งปี
หนึ่งปีมีห้าสิบสองอาทิตย์
ห้าสิบสองอาทิตย์
ก็เป็นหมื่นแล้วอะ
เป็นหมื่นใช่เป็นหมื่นเลย
อ่าก็โยนโยนโยนเงินทิ้ง
โยนเงินทิ้งเปล่าๆแล้วแล้วแล้วค่าค่าค่าบ้านเนี่ยคือสี่เป็นเท่ากับสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เลยนะ
อ่าใช่ใคร ใช่ใช่ เออถ้าเกิดมีเงินก้อนสักนิดนึงนะแล้วเสร็จแล้วก็ ไปทำเรื่องกู้แบงก์แล้วก็เงินที่เราจ่ายค่าเช่าเนี่ยก็ไปผ่อนไปผ่อนไปผ่อนแบงก์บ้านเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นเป็นทรัพย์มันเหมือนเป็นเป็นทรัพย์สินมันเหมือนเป็น saving การที่เราผ่อนแบงก์ทุกวันเนี่ยเงินมันก็อยู่อยู่ในบ้านของเราแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ระยะเวลาสี่ปีห้าปีสิบปีอ่ะด้วยระยะเวลาราคาบ้านมันก็ขึ้นมันเป็น saving ถ้าสมมุติว่าให้ ให้เอากระปุกออมสินมาหนึ่งกระปุกเนี้ย เก็บเก็บเงินใส่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ให้ได้หนึ่งแสนเหรียญนะใช้เวลากี่ปี
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยค่ะเยอะมากเลย
เออ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อบ้านเนี่ย ด้วยระยะเวลาเนี่ย ราคาอสังหามันขึ้นมันจะเก็บเงินได้มากกว่าที่เรามีกระปุกออมสินหรือว่ามี saving account อยู่ในธนาคารแล้วก็ฝากเงิน
ใช่ยังไงเราก็ต้องจ่ายค่าบ้านอยู่แล้วเราจะไปจ่ายค่าบ้านให้คนอื่นรวยทำไม
อ่า อ่าใช่
เราก็จ่ายให้บ้านเราเองเพราะว่าเหมือนกับเราได้อยู่
อืม
เรียกว่าอยู่ฟรีก็ได้นะคะเพราะว่าระยะเวลานี้มันทำให้
อ่าใช่
capital gain มันขึ้น
ใช่ซื้อซื้อบ้านดีดีกว่าเช่าบ้านแล้ว ถ้าถ้าเราซื้อบ้านนะคะจะบ้านนี่หมายถึงว่าจะอาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์ อ่า เป็นบ้านเป็นที่ดินอะไรเงี้ยเป็นทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ ได้หมด
ถ้าเราถ้าเราซื้อเนี่ยเราเรากู้แบงก์เนี่ย เราผ่อนแบงก์ไปอ่ะด้วยระยะเวลา ด้วยด้วยสมมติว่าเรานี่พูดถึงถ้าเรา investment นะแล้วมีคนมาจ่ายค่าเช่าให้อ่ะค่าเช่าเนี่ยมันจะขึ้นทุกปี เราเก็บค่าเช่าค่าเช่ามันจะขึ้นทุกปีในขณะเดียวกันหนี้สินของแบงค์ที่เราจ่ายอะมันจะลด
ใช่ ลดลงสวนทางกัน
เพราะว่าเราเออมันสวนทางกันไงก็ทำให้กับว่าถ้าเราซื้อ investment เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีอ่าก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะฝากเอาไว้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ติดต่อ
ค่ะ
information ไม่ข้างบนนี่ก็ข้างล่างนะวันนี้นะเราสองคนก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่งโชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because
ไม่แชร์ I don't care I love you
bye
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ